เขาคือพระเอกเทพบุตรธนูเพชร
ผมเทพบุตรมารับบทเป็นมาพยศ พยอง วันนี้เสนอ เพื่อตอบสนองทำให้พี่น้องส่วนเส ดูเหยาะเยา ยักยาย ไปตามนิสัย ของสัตว์ ดูผิวพรรณ ผุดผาด ตามบรรยากาศโพเพ ใครได้เป็นผู้ ครอบครองได้เป็นเจ้าของ ขับขี่ พอมาป่าตัวนี้เป็นมาที่มี เสน่ห์มาเลยกระโจน โผนเพลพอมา ชอบเล่น ลิเก
ครับท่านผู้ชมม้าจึงกระโจนโผนเพ่นเพราะม้าอยากเล่นลิเกนี่แหละครับเป็นบทกลอนของพระเอกเทพบุตรผู้น้อง ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับม้าตัวนี้ในท้องเรื่อง อภินิหารม้าขาวเขามีความสำคัญชะไหน ม้าตัวนี้มีบุญญาธิการมาเกิด เขาสามารถที่จะมีกำลังถึงเจ็ดช้างสาร ถ้าเป็นความจริงแล้วนะครับนี่เพื่อความสวยงามถ้าในท้องเรื่องม้าตัวนี้จะต้องมีเกล็ดมีเขี้ยวเป็นมังกรตัวใหญ่กว่าม้าธรรมดาสีผิวขนจะไม่เหมือนกับม้าในป่าทั่วไป เป็นม้าอภินิหารครับท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านจะรู้ว่าม้าตัวนี้ นะครับจะได้พาพบกับเพื่อนร่วมรัฐบาลพาไป กอบกู้เอกราช ปราบกบฏของแผ่นดิน ครับชมกันในบทบาทของพระเอกเทพบุตรในฉากนี้ครับ เราจัดเสนอมาให้กับท่านได้ชมกันเป็นเรื่องพิเศษนะครับเราจะไม่ สับเปลี่ยนผู้แสดงนะครับไม่มีการสับเปลี่ยนผู้แสดงตั้งแต่ฉากแรกจนกระทั่งถึงฉากจบ นะครับพระเอกคนไหนคือคนนั้น ตามที่ถูก เมื่อมีม้าสวย ก็ย่อมจะมีผู้ที่อยากจะจับเอามาควบขี่ผู้เป็นเจ้าของครับใครล่ะนี่ครับที่ตามจับม้าตัวนี้มานาน เขานะครับ เจ้าดาวดำครับ